เอาตดมาฝากพี่ฝากน้องลุงป้าน้าอาคือเก่าโอ้ยนะบ้าบอคอหอยพอก อากราบงามๆครับนะโอ้ยนะ กราบสวัสดีสุภาพสตรีหน้าตาสวย กราบสวัสดีสุภาพบุรุษ ที่เคยรวย ไม่ชอบหรอกความเฮงซวยก่อนปีใหม่เตะแม่งทิ้งไป <laughs> แก่บ่เอาบ่แม่นครับเนาะ อ่าโอเคนะครับวันนี้ผู้บ่าวจะมาปักเบ็ดนะครับเนาะโอ้พิกัดคือบ้านปีน้อยสุขสวัสดิ์ไม่ใช่ผู้ติดหงผู้ติดทำอะไรที่เคยเป็นมา อ่ามารุ้นมาชมมาชมว่าจะหมานหรือเปล่านะครับเนาะเฮ้ยเนาะ ไม่อยากพูดหรอกเพราะมันเป็นความลับของทางราชการ เดี๋ยวจะขืนเงี้ยผู้ใหญ่บ้านครับเปล่า <laughs> อ่านี่ครับแดดล่มลมตกไม่ใช่ดิอ่าก็นี่จะประมาณช่วงหนึ่งทุ่มโดยประมาณนะครับเนาะโอ้ยหลังจากเสร็จเสร็จการเสร็จงานหลายอย่างหลายแนวอย่างที่ผมบอกครับเนาะเวลาคนเราไม่ค่อยตรงกันครับเนาะผมว่างตอนไหนผมก็มาครับนี่แหละครับมามาคือจะกินปนบ่มีผักนี่ครับแล้วพี่น้องลูกปลานาอา ก็ต้องมาเลยต้องมาเลยต้องมาอ่านี่ครับตอนเย็นก็น่าจะช่วงสองทุ่มโดยประมาณเราจะมาเยี่ยมมายามด้วยกันนะครับเนาะว่าจะได้จะโดนไหมเรามารุ้นมาเชียร์มาชมด้วยกันนะครับเนาะโอ้แต่ลืมครับลืมย้ำนักย้ำหนานะครับเนาะฝากหน่อยครับเนาะฝากฝากไปซื้อแนวมาแกโอ้ไม่ใช่ดิเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเนาะถ้าไม่ห้างกดไลค์ครับเนาะไม่รู้อ่อนกดติดตามนะครับ และแม่มันกดติดใจครับเนาะอู้มีสาวน้อยอ่ามันครับปลาลูกคอกครับเนี่ย ผมจะตามไปกดและก็แก้ด้วยถึงห้องเลยทีเดียวเชียว อ่าโอเคนะครับเนาะ ถ้ามาฝากพี่ฝากน้องลูกป้านาอาที่โตครับอ่ามารุ้นมาชิมมาชมด้วยกันว่าผมจะได้มันจะโดนไหมอืมถ้าได้ผมก็ได้แก้ไม่ใช่ดิถ้าได้ผมก็หมานครับได้แก้พะนะอ่าโอเคนะครับเนาะโอ้นี่ครับบรรยากาศก็น่าจะช่วงช่วงสองทุ่มโดยประมาณการครับเนาะ ยังไงก็โอ้ย้ำนักย้ำหนักครับแม่มันแม่มันและแม่ลูกอ่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะถ้าไม่ห้างก็ไลค์แม่ลูกอ่อนก็แชร์ครับนะนี่ แม่ห้างรถติดกดติดตามนะครับเนาะ ผมไม่อยากบอกเลยครับเนาะผมจะพาเพื่อนตามไปกดแล้วก็แก้ด้วยถึงห้องเลยทีเดียวเชียวบ้า เชียว